คุณ Lewis Parish ชาวอเมริกัน ซึ่งประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ในประเทศไทย และมีกำหนดย้ายกลับไปประเทศสหรัฐอเมริกา ในอนาคตอันใกล้ รู้จักวัดพระธรรมกายจากข้อมูลทางออนไลน์ และเคยเห็นพระมหาธรรมกายเจดีย์จากเครื่องบิน จึงเกิดความสนใจอยากมาเยี่ยมชมวัด ซึ่งก่อนการชมวัด คุณ Lewis ได้ร่วมนั่งสมาธิช่วงสั้นๆ และกล่าวว่ารู้สึกผ่อนคลายมาก จากนั้นจึงได้เดินชมสถานที่ต่างๆภายในวัด ซึ่งทำให้รู้สึกประทับใจในบรรยากาศอันสงบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของวัดพระธรรมกาย เมื่อได้มาถึงบริเวณพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจ และชื่นชมในความงดงามยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรม ความละเอียดประณีตในการก่อสร้าง และได้อธิษฐานจิต พร้อมทั้งปิดทองที่องค์พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารด้วยความปลื้มปิติ โดยคุณ Lewis กล่าวว่า มีความตั้งใจจะพาครอบครัวมาร่วมงานวันมาฆบูชาในปีหน้า และเมื่อกลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีความตั้งใจจะไปเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงแนะนำเพื่อนๆ ให้มาสัมผัสสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งความดีและสันติสุขของโลก